สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะพามาอ่านคอมเมนต์ของแฟนเพจมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยกันนะครับที่เมื่อวานนี้นะครับเราได้แชร์ข้อความออกไปว่าใกล้ถึงสงกรานต์แล้วคิดถึงอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปอ่านคอมเมนต์พร้อมๆกันเลยครับสำหรับคอมเมนต์แรกบอกว่าคิดถึงสมัยเด็กนู่นนานมาแล้ว ตอนเป็นเด็กๆ สงกรานต์สนุกสนานมากจริงๆเนาะสำหรับคอมเมนต์ถัดไปนะครับบอกว่าตั้งโอ่งถังกะละมังหน้าบ้านรอสาดน้ำคนผ่านไปผ่านมาสาดสู้กันสนุกสนานมากเลยคอมเมนต์ถัดไปบอกว่าตอนเด็กๆเล่นน้ำฉ่ำมากตั้งแต่หกโมงเช้ายันเที่ยงคืน ภาพตัดมาตอนนี้ขอเก็บเป็นชั่วโมงนอนดีกว่าค่ะ บอกเลยนะฮะคอมเมนต์นี้ผมชอบมากๆเลยนะครับใครเป็นเหมือนกันบ้างยกมือขึ้นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันเนาะสำหรับคอมเมนต์นี้นะครับบอกว่าคิดถึงงานรวมญาติพี่น้องอืมจริงนะครับว่าสำหรับงานเทศกาลสงกรานต์เนี่ยถือเป็นช่วงเวลาที่พี่น้องญาติๆนะครับต่างมารวมตัวกันรู้สึกอบอุ่นหัวใจมากๆเลยนะครับแต่รู้ไหมครับว่ายังมีเด็กๆอีกหลายคนนะครับที่ไม่สามารถออกมาสนุกสนานในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ได้เพราะต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวช่วยเหลือที่บ้าน หรือบางคนอาจจะไม่ได้รับการเลี้ยงดูแลที่ดีทำให้ไม่สามารถสนุกสนานแบบคนอื่นๆได้ คุณเองนะครับก็สามารถมาเป็นเหตุผลดีๆ ที่เปลี่ยนสงกรานต์ของเด็กๆเหล่านี้นะครับให้กลายเป็นช่วงเทศกาลที่พิเศษขึ้นได้ ร่วมสาดความสุขสาดน้ำใจส่งต่อโอกาสดีๆ ให้กับน้องๆ กับมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ บ๊ายบาย